วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด พระราชโอรสองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ขานนามพระองค์ว่า ทูลกระหม่อมใหญ่ นี่คือเรื่องราวกว่า หกสิบสี่ พรรษา ของพระมหากษัตริย์องค์ที่สี่แห่งราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ลูกพระจอมทุกคนควรรับรู้ด้วยความภาคภูมิใจ พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่พระองค์ทรงผนวด รัชกาลที่สอง ทรงเสด็จสวรรคต โดยมิได้ตรัสมอบราชสมบัติแก่ใคร ฐานะพระองค์คือ พระราชโอรสองค์ใหญ่ในอัครมเหสี สมควรอัญเชิญขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่พระองค์รู้เห็นดีว่ายังไม่พร้อมที่จะเสด็จขึ้นครองราชย์ เนื่องด้วยกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ พระราชโอรสหัวปีของรัชกาลที่สอง ที่ทรงประสูติจากเจ้าจอมมารดา ทรงมีทั้งพระราชอำนาจ และกำลัง ตลอดจนวัยวุฒิที่เหมาะสมกว่า พระองค์จึงทรงประสงค์ที่จะผนวดต่อ ดังนั้น กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์จึงเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สาม ปรากฏนามคือ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด พระองค์ทรงตั้งพระหฤทัยเรียนพระพุทธศาสนาให้รอบรู้อย่างถ่องแท้ ซึ่งเป็นรากฐานในการนำพาประเทศชาติ สู่ความเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ด้วยความรอบรู้อย่างถ่องแท้ ทำให้ประชาชนพร้อมใจ อัญเชิญเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สี่แห่งราชวงศ์จักรี นามปรากฏคือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากดำรงสมณเพศถึง ยี่สิบเจ็ด พรรษา พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ประเทศเพื่อนบ้านกำลังถูกชาติตะวันตกคุกคามเพราะความล้าสมัย พระองค์ทรงเป็นพระประมุขพระองค์เดียว ที่ทรงดำริว่า ประเทศในทวีปเอเชีย จะคงอยู่ได้ ต้องยอมรับและนำอารยธรรมของประเทศตะวันตก มาปรับปรุงประเทศของตนให้ทันสมัย ทำให้ประเทศไทย จึงไม่ถูกคุกคามนัก พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก โปรดเกล้าให้ราษฎร ทูลเกล้าถวายฎีกา และทรงพิจารณาคดีความ รวมทั้งผลิตเงินกระดาษที่มีเครื่องดุนนูนสำหรับคนตาบอด พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ลงพระนามในหนังสือสัญญาทางพระราชไมตรีการค้ากับประเทศอังกฤษ และยังโปรดให้ใช้สยามเป็นชื่อประเทศ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง โปรดให้สร้างพระนครคีรี ที่จังหวัดเพชรบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ พัฒนาการคมนาคม โดยโปรดให้สร้างถนนเจริญกรุง ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ ทำให้ประเทศสยาม ก้าวสู่ความเจริญรุ่งเรืองในหลายๆด้าน และเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศในเวลาต่อมา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า ทรงนำงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่พระองค์ศึกษา มาวัดความทันสมัยของประเทศ ที่สำคัญ พระองค์ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาที่แม่นยำ โดยได้ทำนายล่วงหน้าถึงสองปี และใช้หลักการทำนายที่ทรงคิดด้วยพระองค์เองทั้งหมด ทำให้คนไทย รวมถึงชาวต่างชาติ ได้ประจักษ์ถึงพระปรีชาชาญด้านวิทยาศาสตร์ ทรงคิดค้นและประยุกต์ เพื่อนำมาใช้พัฒนาประเทศมากมาย จนได้รับการยกย่องว่า พระองค์คือ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย วันพฤหัสบดีที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตท่ามกลางความโศกเศร้าของราษฎร ภายหลังเสด็จกลับจากการสังเกตการการเกิดสุริยุปราคา รวมพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา ตลอด สิบเจ็ด ปีที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์นั้น ประเทศสยามมีความเจริญรุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความสุขและสันติ ทั้งยังมีรากฐานการพัฒนาประเทศมากมาย ดังเห็นได้จากในยุคของพระราชโอรสองค์ใหญ่ของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่ห้า